บทความตอนที่สาม ขั้นตอนการปฏิบัติเกี่ยวกับการค้ามนุษย์ การค้ามนุษย์ถือได้ว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เลวร้าย เนื่องจากเป็นการกดขี่ข่มเหงและทารุณกรรม ซึ่งหลายประเทศกำลังเผชิญ รวมถึงประเทศไทยด้วย ประเทศไทยมีพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งได้พยายามป้องกันและแก้ไขมาตลอด โดยมีขั้นตอนในการให้ความช่วยเหลือและคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ เจ็ด ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกคือการรับแจ้งเหตุ ซึ่งการรับแจ้งเหตุนั้นมีกลไกในการรับแจ้งเหตุที่ดี ปัจจุบันนี้เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่ และการจัดทีมลงพื้นที่หลังรับแจ้งเหตุ ถือได้ว่ามีความรวดเร็ว การสืบค้นข้อเท็จจริง การช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหาย สำหรับการช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายนั้น มีปัญหาในด้านของการคัดกรองผู้เสียหาย และการทำงานเชิงบูรณาการของวิชาชีพต่างๆ เนื่องจากการช่วยเหลือและคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์มีความซับซ้อน ด้านการดำเนินคดี โดยภาพรวมในปัจจุบันมีการทำงานเชิงบูรณาการที่ดีขึ้น มีการประสานความเข้าใจในการทำงานร่วมกัน ระหว่างพนักงานสอบสวนกับนักสังคมสงเคราะห์ มีการสร้างเครือข่าย ความสัมพันธ์ และขยายความร่วมมือในการทำงานมากขึ้น การฟื้นฟูเยียวยา กลไกการฟื้นฟูเยียวยานั้นมีสองทาง ทางแรกคือการเยียวยาทางแพ่ง ทางที่สองคือการเยียวยาทางกาย จิตใจ สังคมเป็นการฟื้นฟูผู้เสียหายที่อยู่ในความดูแล แต่อาจจะต้องมีการทบทวนและหาแนวทางใหม่ๆ ที่จะทำงานร่วมกับผู้เสียหาย รวมทั้งครอบครัวและชุมชนด้วย การคืนสู่สังคม กระบวนการนี้จะประสบความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ การฟื้นฟูเยียวยาประสบความสำเร็จ ทั้งนี้ผู้เสียหายจะต้องไว้ใจและทำงานอย่างมีส่วนร่วมกับทีมสหวิชาชีพ เพื่อความชัดเจนในการวางแผนชีวิตหน่วยงานที่จำเป็นต้องเข้ามาดูแลผู้เสียหายในเบื้องต้น คือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนั้นๆ ด้านการป้องกัน ถึงแม้ว่าหน่วยงานภาครัฐจะจัดกิจกรรมการป้องกันหรือเฝ้าระวังปัญหาการค้ามนุษย์ในระดับชุมชนหลายรูปแบบ แต่ก็ไม่สามารถครอบคลุมทุกพื้นที่ได้ เนื่องจากข้อจำกัดด้านกำลังคนและทรัพยากร ดังนั้นจึงควรมุ่งเน้นการทำงานในการสร้างเครือข่ายในระดับพื้นที่ให้มากขึ้นโดยบูรณาการการทำงานระหว่างภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ครอบครัว โรงเรียน และภาคประชาชน หากพบเห็นหรือรู้เบาะแสการค้ามนุษย์ สามารถแจ้งได้ที่ ศูนย์ช่วยเหลือสังคม สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายงาน